ก็ไว
ทำนาก็ไว
จ้า
เมื่อกี้ตัดยางก็ไวเมื่อกี้
ไว
เออ ไวทุกอย่างนะ
ระวังไปเกี่ยวข้าวบ้านลุงจ้า
นี่ครับเราแซงเพื่อนแล้วด้วย
ใครจะไปเกี่ยวช่วยใต้กับลุงก็มาเลยเด้อ
อากรุณากลับมาฮะแซงเพื่อนไปแล้วครับกรุณากรุณากลับมานิดนึงครับ โอ้ยไปรูคนเดียวออดหลอด
ลุงโค้งโค้งโค้งหน่อยลุง
คนคนอื่นตามไม่ทันอยู่นั่นน่ะ
เขาจองตัวข้ามปีอ่ะ
จองตัวข้ามปีเลย
ครับ
หมายถึงว่า
จองตัวข้ามปี
เกี่ยวข้าวนะเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
ร้องเพลงหรืออะไรครับ จองตัวเกี่ยวข้าวโอ้นึกว่าเขาจะให้ไปเป็นศิลปิน
เกี่ยวข้าวและตามนาครับ
สามสิบเอ็ดธันวากับวันที่หนึ่งมกรา
เอาจริงเหรอแค่แค่แค่
ข้ามปี
คือข้ามคืนนั้นน่ะ
ได้ข้ามปี
แสดงว่ารู้มุกมุกลุงพลลุงพลใช่ไหมเนี่ยเคยเล่นกันบ่อยนะมุกเนี่ยโอ้ยอย่างฮา อ๋อไปเกี่ยวช่วงจังหวะวันที่สามสิบเอ็ดพอดีอืม สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่ง
ก็ปีนี้ไม่เป็นไรครับ ปีนี้ก็
ปีนี้ปีนี้ว่างไหมฮะ
ปีนี้ผลงานเป็นแค่นี้ปีหน้าทำใหม่ครับ
เรื่อยๆจ้ะเรื่อย
ปีหน้าทำใหม่ อืม
อ้างแต่ความแรง
เออ
ๆก็
เดี๋ยวปีหน้าประเทศหน้าแรงให้เบิ่ง
นาเราเกี่ยวแบบชาวบ้านธรรมดาจ้า
<laughs>
บาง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 เจ้าก็จะเป็นแบบใช้รถบ้างแต่เราก็จะเป็นแบบใช้เกี่ยวเกี่ยวข้าว
นี่ครับเกี่ยวเสร็จแล้วก็ต้องมาวางงี้ เนาะ สวัสดีห้าพันสี่กดไลค์หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ
เดิมๆอยู่
อันนี้เขาเรียกว่าข้าวกลางไม่ใช่ข้าวข้ามปีครับ
ลุงเกี่ยวข้องลุงเกี่ยวข้อง
พี่โจเกี่ยวให้ดูบ้างผมผมขอขออนุญาตผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ใครถือกล้องให้เนาะ
ลุงโค้งมาย่าหน่อยลุง ไปเร็วๆหน่อย มันกับบ่ โค้งมาย่าเนี่ยโค้งมาย่าเนี่ย
วันนี้จะไลฟ์สดด้วย
กลับกลับหน่อยกลับหน่อย
ไปเร็วๆฝนก็เริ่มปอกแป๊กปอกแป๊กแล้ว
ฝนก็ตกๆนะตอนนี้ครับบรรยากาศนะฮะ นี่ป้าแตนก็มาให้กำลังใจลุงพลนะไลฟ์สดนะฮะ
ย่าเก่งนะย่าย่าจอยเก่งมาก
ครับครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
นี่ครับโอ้โหใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
อันนี้ ย่าจอยย่าจอยเป็นน้องของย่าเท่า
แถวนี้แถวนี้เขา
ของย่า
ตลาด
นาไปนี้เขาไม่ได้ใช้รถเกี่ยวนะครับเป็นมันจะเป็นนาที่ว่า
ย่ามา เป็นน้องน้องของย่าจ้า
ไม่กว้างนักนะ ประมาณสองงานตรงนี้ที่เกี่ยวอยู่นะ
แต่ว่าเอื้อยเอื้อยอะ จังสี่จ้า เอื้อยใหญ่กับอ้อยอ้อยจังเลยจ้า
ที่นี่คือ
ย่าจอยนี่ว่าคล่องเลยเนี่ย
อำเภอ
คล่องขนาด
วานรนิวาสนะฮะเป็นบ้านของ ลุงพลนะ
แมงมันบ่มีจ้าตอนนี้บ่มีแมงมันเลย
เป็นบ้านที่ลุงพลเคยอยู่นะฮะ
มีแต่คนมัน
นะครับ
ยูทูบเบอร์เก่งขนาดนี้คนไหนเกี่ยวซอยบึ้มบั่มอยู่
แล้วก็พี่ชายก็อยู่ที่นี่ด้วยนะฮะก็ มาช่วยเกี่ยวข้าวนะเนื่องจากว่าข้าวเนี่ยมันสุกนะ
ก็ฝนตกพร้อมจ้ามันก็เลยขีดขาดไปจักหน่อยหนึงเขากะว่าสิแล้ว
ก็วันนี้วันว่างก็เลย ลุงพลก็เลยมาช่วยนะฮะวันนี้ยังไม่ได้เข้ากรุงเทพเนาะนะครับ
อ๋อเกี่ยวข้าวแกงมาใหม่อะเหมือนทางมาสิ มันมาสิยังก็ซื้อก้อยบ่
อยากอยากเห็นป้าแตนทำกับข้าวให้ลุงพลกินบ้างอ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวสักครู่นะยังไม่เที่ยงเลยนะ มาถึงยังไม่ได้เกี่ยวเลยจะกินข้าวกันแล้วนะไม่ได้นะ
ทักไปนี่ก็คือกับข้าวเสร็จแล้ว
<laughs> อ้าวเหรอ
ใช
อ๋อมี่คนทำอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่จ้า
อ๋อนะครับ อาอัพวันวันนี้ป้าแตนขอมาให้กำลังใจลุงพลแล้วกันเนาะ
วิถีชีวิตชาวนาธรรมชาติจริงๆก็อย่างนี้จ้า
ลุงเกี่ยวข้าวไวมากนะแล้วก็คุณคุณแม่คุณย่านะก็เกี่ยวไวมากเนาะอายุ
เปอร์น่ารักค่ะยูทูบเบอร์ก็น่ารัก
อายุท่านอายุมากแล้วแต่ท่านเกี่ยวไวมากเนาะแข็งแรงเนี่ยคนผอมๆเนี่ยจริงๆแล้ว
อ๋อ
เหลือเหลือให้ผมไล่ตรงนี้ได้เดี๋ยวผม
จริงๆแล้วคนผอมๆเนี่ยแข็งแรงนะไม่ใช่คนขี้โรคเนาะแต่ไอ้พวกอ้วนเนี่ยจะขี้โรค <laughs> แต่ดูคนผอมๆเนี่ยโอ้โหแข็งแรงมากเนาะนี่ครับ สวัสดีห้าพันสี่ครับนี่ฮะ ดูจากที่ไหนกันบ้างครับเนี่ยดูจากที่ไหนกันบ้างเอ่ยนะครับ ที่นี่คือ
มีคนอยากบอกช่องยอดป้าไม่ขึ้นเลยอ่ะ
อำเภอวานรนิ
ช่วยช่วยค่ะช่วยช่วยขึ้นหน่อย
วาสนะฮะ
ป้าเพิ่งเปิดไลน์ด้วย
ชัดหรือเปล่าครับเนี่ยชัดไหมสัญญาณชัดไหมครับนี่ฮะ
เร่งมือเร่งมือช่วยลุงหน่อย
นี่ถ้าเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะเอามาผึ่งไว้อย่างนี้เนาะถ้าฝนตกก็อาจจะ
นาของลุงกับป้าจ้านา
ต้องไปตากอีกรอบนึงเนาะ
เจ้านายเจ้านายผมก็ไปเกี่ยวเกี่ยวข้าวช่วยลุงพลนะครับ
ของย่าทำนาที่บ้าน
เจ้านายผมอยู่หลังนู้นครับเกี่ยวข้าวช่วย ผมต้อง
เจ้านายคล่องขนาดนะ
เอ่อห้องครับนั่น
อุตรดิตถ์อ๋อดูจากอุตรดิตถ์พัทยา
สามสิบไร่เกี่ยวคนเดียวนะครับ
นี่ฝนไม่ตกอย่างนี้เองกลางร่มแล้ว
ชัดจ้ากรุงเทพชัดนะครับขอบคุณครับนะฮะ ขออภัยนะผมเอ่อ
คนไม่เท่าไรอุปกรณ์
ใช้
ของอุปกรณ์ใช่ไหม
ใช้มือมือหนึ่งถือนะฮะมือหนึ่งก็ ถ่ายไลฟ์ให้ เพื่อนๆได้ดูนะฮะ
ไม่มีแล้วครับมีคนเดียวในโลกครับ
ยังไงก็ ชื่อหมู่บ้านอะไร
ล่วงหน้า ทิ้งก็ทิ้งมาเด้อมีคนเดียวในโลกด้วย
คุณย่าครับ คุณแม่ครับ
เดียวในโลกครับ
ดำนาค่ะ
ในนี้หมู่บ้านอะไรครับ
นู่นครับอยู่ข้างหลังสุดนะครับ
ช่วยหน่อยค่ะดำนา
อันใดก็
เกี่ยว
อันนี้หมู่บ้านอะไรครับบ้านอะไร
นี่จะทันกินหรือเปล่าเขาให้เขาให้
ป้าเพิ่งเปิดค่ะป้ามา
บ้านบางเยียบ
เขาให้กำละกี่บาทนี่
ทีหลัง
ให้อันหมู่บ้านนั้นโนนเจริญศิลป์
เขาให้กำละสองบาทหรือเปล่าที่เกี่ยวตอนนั้นอ่ะห้าบาทครับ
หมู่บ้านโนนเจริญศิลป์ นานี่นานี่อยู่หมู่บ้านโนนเจริญศิลป์
ข อบคุณมากมาก
อำเภอวานรนิวาสอ๋อนะครับอ่ะแจ้งไปแล้วนะครับ
กำลังใจมาก็ขอบคุณมากๆแล้วจ้า
นะครับเกี่ยวนำเอานำเอา
จังหวัดสกลนครนะครับ
นำ
พื้นที่จังหวัดสกลนครนะฮะ นี่ครับ
นี่คุณแม่นะครับ
คุณคุณย่าเก่งมากนี่คุณแม่ของลุงพลนะโอ้โหแข็งแรงมาก
พอดีภาคผมก็เลยภาคแทนเจ้านายผมเนาะ
มันจำกัดเหรอ
นี่แข็งแรงมาก
อาจจะแปลกๆนิดนึง
ลุงจิมมี่
ครับ
ทำไมเพื่อนขึ้นบอกว่ามันจำกัดอะไร
จังหวัดการมองเห็นเนี่ยเจ้าไปตั้งตอนตอนนั้นบ่
เหรอ ตั้งตอนไหนไม่รู้
เจ้านายค่อยไปรับตุ้มตาม
เขาบอกว่ามันขึ้นจำกัดอะไรก็ไม่รู้จำกัดการมองอะไร
ตุ้มตา
ถ้าจังหวัดการมองเห็นมันก็เห็นเฉพาะเพื่อนได้ล่ะ มันก็น้อยเลย
อืมไม่น่าเขาถึงว่าน้อย
ต้องต้องตั้งสาธารณะ
ตั้งแต่แรก
เออตั้งโต๊ะทำตั้งแต่แรก
แต่ตั้งสาธารณะแล้วนะ
ลงใหม่เนาะ
ลงใหม่เหรอ
ครับกาออก
ไหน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 ผมดูหน่อย หนึ่งพันเก้ามันก็สาธารณะแล้วมันเป็นบ่ก็เยอะอยู่นะ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันก็เยอะอยู่
เยอะอยู่
ป้าเกี่ยวข้าวก่อนดีกว่า
เยอะอยู่เนาะมาอยู่ช่องนี้อยู่นี่
อ่า
จ้าจ้า
หมื่น
งั้นเดี๋ยวป้าเกี่ยวข้าวช่วยลุงดีกว่า
มาอยู่กับลุงโจหมื่นนึงแล้ว
เพราะว่า
โอ้
เดี๋ยวเปลี่ยนหญ้าก่อน
อ่ะเกี่ยวกันเป็นวงอยู่นี้เนี่ย
เกี่ยวหมดแล้วเหรอเนี่ย
นี่ครับเสร็จแล้ว สวัสดีห้าพันหนึ่งร้อยครับกดไลค์พันสองนะฮะ
อันนี้
ทำไมมีเสียงเพลงมาด้วย
ที่อื่นมันไกลไหม มันไกลไม่ได้ยินหรอก
นี่ครับนี่เสร็จแล้วก็มาวางผึ่งไว้ตรงนี้นะ
จ้านี่ไง
เสร็จแล้วจะมาวางผึ่งไว้ตรงนี้
จะวางอย่างนี้
อืม
หญ้ากี่กรัมห้ากรัมจ้ะห้ากำมือถ้ากำเล็กก็หกกำมือ
อืม
เนี่ย
แล้วเดี๋ยวเขาจะมัดเป็นเป็นเป็นรวงอีกทีนึง
ใช่แล้วก็
แล้วนะครับ
พอแห้งแล้วก็จะมัด
เอาใช้อะไรมัดครับเนี่ย
ก็จะใช้ที่มีตอกข้าวนะตอกข้าวใช่จ้ะ
ต้นต้นข้าว อ๋อมีตอกใช่ไหม อ๋อใช้ตอกข้าว
จะใช้ไม้ไผ่เหลาเหลาเหลาเนาะ
อ๋อเป็นตอกข้าวไม่ไม่ไผ่
ใช่ใช่จ้ะจ้ะ
แล้วทำทำวันที่วันไหนวันวันนี้เลยหรือว่าเดี๋ยวรอก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
เขาบอกว่าป้าเข้าจำกัดอายุผู้ชม
อ๋อจำกัดอายุใช่ไหม
จ้า
ก็เลยน้อยก็เดี๋ยวเอาใหม่ก็เดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวเอาใหม่
เจ้านายผมตาม
นั่นใหม่
งั้นเดี๋ยวป้าคลิปนี้ป้า
หลังอยู่นะครับ จะทันเขาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยววันนี้ข้าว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 กรอบข้าวกรอบทิ้งหมดครับไม่เก็บอย่าง
เดี๋ยวป้าเข้าใหม่เนาะ จ้าจ้า
อย่างเจ้านายผมนะ ข้าวกรอบทิ้งหมด
อ้าวนี่นี่อันนี้มาเอาเคียวนี่มาเอาเคียวนี่
ป้าเข้าใหม่เลยป้าเข้าใหม่นะคะ
เจ้านายผมมีมีนาแล้วก็ของเจ้าของนี่นะสามสิบไร่ครับ
นี่เคียวนี่เคียวคมเนี่ย
ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
จะเกี่ยวแบบนี้ตาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้เขาเช่าทำดีกว่านะครับ <laughs> สู้ลุงพลไม่ได้ลุงพลเกี่ยวเอาเกี่ยวเอา
เขา ในลุงเขาเขาทางนี้
นี่
นี่ครับบรรยากาศการเกี่ยวข้าวนะ
สาวส้มแบ้ไม่ขยับนะครับสาวส้มแบ้ สาวส้มแบ้โชว์แต่ก้นครับไม่ขยับเลย
แม่มารอตั้งแต่เช้าตรงแม่เกี่ยวได้สองก้อนครับเขาเรียก ไม่รู้มาทำไมเกี่ยวได้สองก้อน
นี่คือการทำงานของป้าแตนนะครับป้าแตนครับ
นี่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 นุ่มนิ่มครับนุ่มนิ่มมือชีพมือชีพนิ้วหายนะเธอ
วันนี้ป้าถืออย่างนี้
ครับ
นิ้วก้อยหายนะเธอ
เลยอ่ะ
การทำงานของป้าแตนครับป้าแตนวันนี้
เออนิ้วก้อยหายนะย่าเนาะเกี่ยวไม่เป็นนิ้วก้อยหายนะย่าเนาะ
มาถ่ายลุงพลด้วย
ใช่ใช่ถ้าเกี่ยว
ป้าแตน
ถ่ายเบื้องหลัง
ไม่เป็น
ลุง
สวย
ของป้าแตนอีกรอบหนึ่ง
บอสป้าถ่าย
ปกติพอเวลาเวลาเราเกี่ยวข้าวเสร็จ
สวัสดีครับภูเก็ตนะฮะโอ
ของ ขาว
ใช่ไหมลุง้ เนี่ยขุดปูเนาะปูมันใช่ไหม
มันแก่แล้ว
ที่นี่รถเกี่ยวใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ไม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 ่กว้างนะครับรถรถเกี่ยวนี้จะต้องมีพื้นที่นะเป็นห้าไร่สิบไร่นะฮะ
โอ้ลุงพล
ก็แล้วก็เป็นนาดอนด้วยนะเป็นไม่ใช่นา
เกี่ยวเข้าเร็วแท้ลุงพลนี่เนาะ
แบบนาดำนะฮะ
โอ้ยกับมีหญ้ากว่านี่ครับ
อ่านี่มันหญ้ามจะเยอะเนาะ
หญ้าหลายนี่นะไป
ทั้ง
อืม
หญ้าหลายนะคุณลุงพลเนาะ
อ๋อแม่แล้วมันมันไปจิ้มมันจนตัด
หญ้าหลาย
ทิ้งช่วงไปพักหนึ่ง
อายุ สิบแปดขึ้นไปให้บอกเมื่อทำไปกระไดบอก
สวัสดีห้าพันสองร้อยคนนะฮะกดไลค์พัน พันสามนะครับ
อันนี้เอาเอาตอกหรือเอาฟางมัดครับ
มันก็ต้องไว้กว่านี้ครับเกี่ยวเขา
ตอบมันมันบริพิษยัง
ตอกเนาะ ตอกเนาะ
โอ้โหฝีมือจริงๆนะฮะเก่งทุกอย่างนะตัดยางก็เก่งเกี่ยวข้าวก็เก่งลุงพลนี่เนาะ
ปกติครับถ้า
ร้องเพลงก็เก่ง
นาหญ้าก็จะประมาณนี้ครับ
ป้าแตนบอกว่าเก่งทุกอย่างไม่น่าแกป้าแตนถึงเลือกเนาะ
เคยออกแล้วเขา มาเนี่ยมันมีเสียงเพลงครับเนี่ย
ใช่ไหม
ของค่อยนี่เขาโทรหาเจ้า
โอ้มีหน้าป้าแตนถึงเลือกเนาะโอ้ยเก่งอย่างนี้นี่เองลุงพลนี่
เสียงเพลงรอสายเจ้ามาเข้าในนี่มันพี่ครึ่งนึงอ่ะ
นี่ข้าวนี่แก่แล้ว
ตอนที่เจอกันครั้งแรกนี่ลุงพลทำอะไรฮะเกี่ยวข้าวที่เจอกันครั้งแรก
นั่ง ไลฟ์สด
ยกไก่
ฮะตีไก่
ยกไก่
นู่นเจ้านายผมอยู่ข้าง
ยกไก่ยังไงอ่ะ
อยู่โรงงานค่ะอยู่โรงงาน
อยู่โรงงานแล้วแกยกไก่แกแข็งแรงเงี้ยเหรอ
ใช่
ห่างอยู่คนเดียว
อ๋ออันนี้ความลับอ่ะ
ไปยก ยกวัตถุดิบ
สงสัยเกี่ยว
ยกวัตถุดิบ
อยู่แผนกยกไก่
ใช่ยกวัตถุดิบ
แล้วแรงแกเยอะแบบอึดๆอะไรเงี้ยเลยชอบ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแรงเยอะจ้ะแต่ทำงานด้วยความ
มันจะ
ตั้งใจ
อะไร
เนอะ
เรื่อง
ที่ใหม่
งานอะไรก็ได้ที่
อ๋อ
อะไรขาวๆน่ะ
ทำมาแล้วอ่ะ ตั้งใจทำ
อืม ยกไก่ไม่นึกว่าไก่ซีพีไก่ไก่โรงงานนี่บ่
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ไก่ย่างไก่อะไรนี่นะ
ไก่สดเป็นถุงละสิบกิโลอ่ะ
อ๋อ โอ้ไก่สดถุงสิบโลแกแบกขึ้นบ่าเลย
ยกไปให้คน
เอาลุยดิเราอะลุยดิ
คนงานในในไลน์เขาทำต่อ
อ๋อเป็นโรงงานนะยกในไลน์นะไปเจอกันที่นู่นตอนนี้ป้าแตนเห็นลุงโอ้ยแข็งแรงไว้กล้ามซิกแพคเยอะอะไรอย่างงี้นะแกก็เลยชอบ
ใช่อ่ะ
<laughs> นี่ครับ
เนี่ยที่ทำที่
ไปจับท้องก็ดีท้องแกแข็งป๊อกเลยนะ นะฮะกล้ามท้องโอ้โหเป็นมัด
นู่นครับวนกลับไป
ๆเดินขึ้นเขานี่สบายๆนี่ครับ
เกี่ยวรวงรวงใหญ่นะครับ
อ่านี่นี่เสร็จอีกแล้วได้อีกแล้ว
ห่างนิดนึง ข้าวรวงใหญ่ครับข้าวดำก็จะรวงใหญ่
สวัสดีห้าพันเก้าครับหนึ่งพันสี่ร้อย
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเคมีเนาะ
นะฮะกดไลค์นะฮะ แม่ก็เกี่ยวเก่งนะเนี่ยคุณแม่สองย่านะครับคุณแม่คุณย่าเกี่ยวเก่งมากนู่นเนาะไปละ โชคดีวันนี้ไม่มีแดดนะครับเนื่องจากว่าฝนมันก็ทำท่าจะตกด้วยเนาะ
โชคดีไม่มีแดด
ก็เลยโชคดีเนาะถ้าไม่งั้นแล้วก็ผมว่าน่าจะงานเข้าเหมือนกันนะฮะนี่ครับแดดไม่มีเลยวันนี้ ฝนพรำๆเล็กน้อยนะฮะสวัสดีห้าพันเก้านะจะหกพันแล้วครับ
ไม่เราจะพร้อม
หาอะไรดีเรา
คนในนั้นบอกว่าป้าแตนไม่ได้เปิดสาธารณะ
นี่ครับ
เหรอ น่าสารพัดเลยอ่ะ
อ่านะครับ นี่คือบรรยากาศนะฮะ
เข้าใหม่
การเกี่ยวข้าวของ
นี่แหละจะไปแล้วนะ
ลุงพลนะฮะ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะฮะโอ้โห
สองสามเลยเหรอ ออกแล้ว
สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะ